ก็พร้อมแล้วนะคะกับ TS15 คุณพิยดาอินตาพวง มาในบทเพลงน้ำตาน้องเพนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิยดาอินตาพวงนะคะ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขับร้องในบทเพลงน้ำตาน้องเพนค่ะ สาเหตุที่หนูมาประกวดในวันนี้นะคะ ก็ปัจจุบันหนูก็กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ หนูก็จะนำเงินจำนวนหนึ่งนะคะ ไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งให้ครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ และถ้าเกิดพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับ Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน TS15 ค่ะ
ใจหายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญจากพี่ไป หนุ่มเมืองชนและสาวมหาชัย ต่างยืนร้องไห้ รถไฟแล่นไปลับตา ลาแล้วน้องเพ็ญลาก่อน ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนแล้วค่ะ พ่อแม่น้องเขาจองเจ้าบ่าววิวาห์ เป็นเกียรติบ้า เพราะว่าไม่รักเขา เลย ประเพณีคลุมถุงชนให้คนปวดร้าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มีสุขเลย มันหมดสมัย บังคับใจกันตายคิดโท เอ๋ยเพ็ญจำต้องฝืนทน วันไหน ทะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองชนทุกวัน วันไหน ทะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองชนทุกวัน ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ว้าว
ไพเราะมากๆเลยทีเดียว
สวยหวานเพราะมากเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห วันนี้หนักใจแทนทุกท่านมากๆเลย ตั้งแต่วันแรกของการประกวดเนี่ย คือของดีเขาเยอะจริงๆ
จริงนะคะ ตอนนี้นะคะ QR code ของเราเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสะดวกแล้วก็สามารถที่จะสแกน QR code แล้วคุณค่อยเลือกก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้